สมสีแน่โคหรอ ไม่สุ่มเลยไหม
คุณต้องสุด
ก็ได้ ไปหาเพื่อนเพื่อนจับทิวดีกว่า
ไอ้นี่ทุกคนเรามาบอกสีเนื้อคู่กันไหม
ได้สิ
ฉันได้สีฟ้า
ฉันได้สีเหลือง
ฉันได้สีเหลืองเป็นเนื้อคู่กับแอนนา
ฉันได้สีเขียว
ผมได้สีเขียว
เออเอว่าน้องคนนี้ชื่อไซหรอ
อ๋อ คนนั้นชื่อยาทำเองน่ะ ชื่อเบนนะสนใจก็บอกนะ
นี่เนยเธอยังเป็นแฟนฉันอยู่นะ
แล้วนายยังเห็นฉันเป็นแฟนอยู่หรอ
นี่นายทำแบบนี้ทำไม
พวกคุณมันเลว
พี่ทิวคะวันนี้เราไปห้างกันค่ะ
โอเคครับน้องคนสวย